วัคซีนของฉะเชิงเทรานั้น ตั้งแต่เมษาจนถึง สิบเจ็ด สิงหาเราฉีดไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น กว่าเข็ม ซึ่งเป้าหมายเราต้องฉีด ห้าแสนหกหมื่น เข็มอย่างเงี้ยนะครับ คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งอันนี้ก็ฉะเชิงเทรานั้น สถิติก็ฉีดได้เป็นอันดับท็อป สิบ ของประเทศ อย่างนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ และอนาคตล่ะ ตอนนี้ เราได้ประสานทางส่วนกลางแล้วว่าเดือนนี้เราได้จัดสรรได้รับจัดสรรวัคซีนมาจากสบคเนี่ยก็ประมาณแสนโดส ก็ฉีดทุกวันครับ ตอนนี้ก็เหลือชิโนแวคประมาณ ห้าพัน โดส แอสตราเซเนกาก็ประมาณ เก้าพัน โดส แล้วก็ ไฟเซอร์ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโดส เพราะนั้นตรงนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ท่านเลยนะครับ สำหรับชิโนแวคกับแอสตราเซเนกานั้น ขอให้ชาวฉะเชิงเทราเรา ที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เข็มแรก ให้ walk in เข้าไปที่โรงพยาบาลประจำอำเภอทุกอำเภอ แล้วก็โรงพยาบาลพุทธโสธรอย่างนี้นะครับ เราเปิดฉีดทุกวัน walk in เข้าไปได้เลยครับ แต่สำหรับไฟเซอร์นั้น ก็จะมีกฎเกณฑ์นะครับ จะฉีดเฉพาะหมอหรือด่านหน้า ซึ่งก็ขอให้ทุกท่าน ถ้าจะรอไฟเซอร์ ท่านต้องป้องกันตนเอง แต่ผมคิดว่าอนาคตก็ต้องฉีด ฉีดชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วย เพราะตอนนี้หนึ่งฉีดหมอด่านหน้าสอง ฉีดคนอายุ ที่ตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป แต่มีโรคประจำตัว อย่างเงี้ยนะครับ ก็ฉีดได้ คนท้องเนี่ยก็ต้องฉีดไฟเซอร์ ผู้ป่วย ที่เสี่ยงต่อการ เสียชีวิตเนี่ยก็ฉีดไฟเซอร์ได้ อย่างเงี้ยครับ เขาเฉพาะกลุ่มเท่านี้ก่อน แต่อนาคตผมเรียนนะ ถ้าใครต้องการไฟเซอร์นั้น คิดว่าอนาคตก็จะมีการจัดสรรไฟเซอร์มาเยอะ ถ้ากลุ่มกลุ่มเป้าหมายฉีดหมดแล้ว ก็จะมาฉีดให้ประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ท้องถิ่น ตอนนี้ท้องถิ่น ที่ประชุมได้อนุมัติให้ สิบห้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซื้อชิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่าโดส ตอนนี้ก็ได้รับจัดสรรและฉีดไปแล้ว ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย โดสนะครับ ก็ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ทั้ง สิบห้า เทศบาลนั้น ชาวบ้านที่ ยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกนะครับ ก็ขอให้ไปติดต่อ นะครับ อย่างอบจ.ฉะเชิงเทราเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเทศบาลตำบลเทพราช เทศบาลตำบลลาดขวาง เทศบาลตำบลบางคล้า อบต.คลองประเวศ เทศบาลตำบลบางสมัคร เทศบาลตำบลบางวัวคณารักษ์ อบต.พนมสารคาม เทศบาลตำบลท่าสะอ้าน อบต.เขาหินซ้อน เทศบาลตำบลเขาหินซ้อน เทศบาลตำบลบางวัว เทศบาลตำบลปากน้ำ และอบต.เทพราช ก็ขอให้คนในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ ให้ไปติดต่อกับท้องถิ่นนะครับ ตอนนี้เราก็ จะกำลังจะมีการฉีดชิโนฟาร์มอยู่นะครับในนำเรียนเพื่อทราบครับ อ๋อสำหรับฟ้าทลายโจรที่ผมประชาสัมพันธ์ไป ตอนนี้ผมได้สั่งให้ทางเกษตรจังหวัดร่วมกับ ศูนย์เรียนรู้เขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปลูก ฟ้าทลายโจรกล้าไม้นะครับกล้าฟ้าทลายโจร เพื่อไว้แจกให้กับประชาชนชาวฉะเชิงเทรา ตอนนี้ สิ้นเดือนนะครับจะมีแจกประมาณ สองหมื่น กล้า แล้วก็ต่อต่อไป ก็จะมีแจกอีก ห้าหมื่น กล้านี่เรื่องที่หนึ่งนะครับ สองครับ ตอนนี้ศูนย์เขาหินซ้อนเขามี โรงงานผลิต สมุนไพรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้เขาผลิต เป็นแคปซูลเลยครับฟ้าทลายโจร เดี๋ยวก็จะแจกพร้อมกับต้นกล้าไม้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านติดตามผมรับประกันว่าก็จะแจกให้เป็นธรรมและทั่วถึง นะครับอันนี้ก็ฝากนำเรียนครับ